สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับ ก่อนเกมแข่งวันนี้ เล่าก่อนเกมเป็นบิ๊กแมตช์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้
แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทุ่มครึ่งวันเสาร์มาพูดกันถึงสถิติ head to head ของคู่นี้ก่อนเจอกันทั้งหมด ห้าสิบสอง นัดแมนซิตี้ชนะเป็น สิบสอง เป็นเกมเหย้า สิบ นัดนะแล้วก็เสมอกันไป สิบเก้า นัดลิเวอร์พูลชนะ ยี่สิบเอ็ด เป็นเกมเยือน สี่ นัดนะที่ชนะชัยชนะล่าสุดในเกมเยือนเนี่ยที่ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคือในปี สองพันสิบแปด นู่นซีซั่นที่แล้วอ่ะเป็นบ้านใครบ้านมันแต่ว่านัดแรกที่ไปเจอในแอนฟิลด์ก็ลิเวอร์พูลชนะไป หนึ่งศูนย์ กลับไปเจอที่บ้านแมนซิตี้แมนซิตี้อัดไป สี่ ดอกชนะไป สี่หนึ่ง เริ่มกันที่สถิติของแมนซิตี้ที่น่าสนใจ
แมนซิตี้เนี่ยผลงานเรียกได้ว่าโหดร้ายทารุณมาก ซีซั่นนี้มีหลุดแพ้ไปสองนัดที่ไม่น่าเชื่อ คือแมตช์แรกแพ้วูฟต่อมาแพ้อาร์เซนอลแล้วก็หลังจากนั้นก็ชนะรวดแมตช์ที่แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นเกมของฤดูกาลเลย
แปดดาวให้แปดดาวอ่ะ
เป็น Match of the Season เลยเสมอกันไป
ใช่แล้ว
สี่สี่
คุ้มมากดูแมตช์นั้นหลับหลับอยู่ตื่นน่ะ
ใช่ ผัดกันยิงอะ
เออ
เงี้ยตึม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 เงี้ย
แล้ว แม่งแลกกันไปแลกกันมาโอ้โหแมตช์นั้นมันมากจริงๆถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือใครที่ดูเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ผลงานของแมนซิตี้ฤดูกาลนี้เล่นไปแล้ว สิบสอง นะชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี ยี่สิบแปด คะแนนก็เป็นอันดับหนึ่งส่วนสถิติการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ก็คือเล่นไป ห้า นัดชนะ ห้า นัดรวดแล้วก็สถิติที่น่าสนใจก็คือ goals per match เป็นอันดับหนึ่งครับโดยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ประตูต่อเกมส่วน
อืม
goal conceded per match ก็คืออันดับเสียประตูต่อแมตช์ก็คือเป็นอันดับสามอยู่ที่หนึ่งลูกถ้วน
นะครับก็เรียกได้ว่าเสียประตูทุกนัดแมนซิตี้
แล้วก็ ใช่แล้ว
ในปีนี้
average possession ก็คืออัตราการครองบอลต่อเกมก็คือเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ หกสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาที่ shots on target per match ก็คืออัตราการยิงเข้ากรอบต่อเกมเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ครั้ง
แม่งอันดับหนึ่งแทบทุกสิ่ง
ใช่ Big chances created เป็นอันดับสอง อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ครั้งเข้าไปแล้วแล้วก็ Big chances missed ก็คือเป็นอันดับหกโดยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งถัดมาก็เป็น interception per match การตัดบอลได้ต่อครั้งนะเป็นอันดับ สิบแปดโดยอยู่ที่ หกจุดสี่ ครั้งต่อเกมว่าเป็นอันดับท้ายๆเลยแล้วก็ successful tackle per match
การเข้าสกัดสำเร็จ
เป็นอันดับสุดท้ายของลีกครับโดยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเรียกได้ว่ามึงไม่สกัดกันเลย foul per match ก็เป็นอันดับสุดท้ายเลย ยี่สิบ โดยอยู่ที่ แปดจุดเก้า ครั้ง
ต่อเกม
ต่อเกมเหมือนกัน
แล้วก็มีอีกสอง stat ที่ที่ว่าน่าสนใจคือ save save per match เนี่ยของ
โอเค
แมนซิตี้ เนี่ย
ครับ
เป็นอันดับที่สิบเก้าของลีกคือ
อืม
คือเอเดลสันมีโอกาสเซฟแค่ หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมเท่านั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งการเคลียร์บอล
เออ อืม
อยู่อันดับสุดท้ายของลีกเหมือนกัน
อืม
เคลียร์ไปทั้งหมด สิบจุดหนึ่ง ครั้ง แมนซิตี้เกมรับเห็นได้ชัดว่าแทบไม่ได้รับเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ดูจากสถิติเนี่ยก็คือแทบไม่ได้รับเลยเพราะว่าบุกอย่างเดียวดู สถิติในฝั่ง offensive ของแมนซิตี้เนี่ยไม่หนึ่ง สอง สามอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออัตราการยิงต่อแมตช์แล้วก็อัตราการครองบอลน่ะมันสูงมากจริงๆมาที่สถิติของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนาะผลงานของลิเวอร์พูลนะเล่นไปสิบสองแมตช์ชนะแปดเสมอสามแพ้หนึ่งมียี่สิบเจ็ดคะแนนมาเป็นอันดับสองของลีกนะครับนัดล่าสุดไปชนะเบรนท์ฟอร์ดอย่างสบายๆสามประตูต่อศูนย์ส่วนสถิติการเล่นนอกบ้านฤดูกาลนี้เล่นไปหกชนะสองเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็สถิติที่น่าสนใจถัดมาก็เป็น goals per match เป็นอันดับสามโดยอยู่ที่ สองจุดสาม ลูก
อืม
แล้วก็ goals conceded per match ก็คือเสียประตู
น้อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของลีก
น้อยที่สุด เป็นอันดับหนึ่งโดยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ลูก
ซึ่งอันเนี้ยเมื่อประมาณ สามสี่ เกมก่อนหน้านี้
ใช่
ลิเวอร์พูลเสียประตูเยอะกว่านี้นะ
ใช่
เฉลี่ยประมาณนัดละหนึ่ง หนึ่งกว่าหนึ่งบวกอะเสียประตูแทบทุกแมตช์เลยแล้วเหมือนเกมรับเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้น
คือเอาจริงๆสถิติเนี่ยมันแปรผันกับทีมอื่นด้วยอะเพราะแมนซิตี้แม่งไปโดนสี่เม็ดเนี่ย
อ๋อ
แล้วลิเวอร์พูลนั้นล่าสุดไป clean sheet ได้ไงแล้วก็ต่อมาก็คือเป็น Big Chances Created นะครับเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่สามสิบสามครั้ง Big Chances Missed ก็คือพลาดโอกาสสำคัญสำคัญก็อยู่เป็นอันดับสี่โดยอยู่ที่ยี่สิบสามครั้งสิบครั้งเนี่ยของการพลาดเป็นเนี่ยแหละใครซี่ใครเอ่ยเป็นนูนเยสของเราแหละ
น้องหนุนน้องหนุน
ใช่แล้วครับพลาดไปสิบครั้งมีโอกาสสำคัญนะครับ
ไม่น่าโกอ่ะยิงออกไปอ่ะ
ถัดมาก็เป็น expected goals มาเป็นอันดับหนึ่งโดยอยู่ที่
อืม
ยี่สิบหกจุดเก้า
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นประตู ยี่สิบเจ็ด ประตูเลยนะ ถัดมาครับเป็น successful tackle per match อยู่ที่ เก้าจุดสาม ครั้ง อยู่ในอันดับที่ สิบหก clean sheet เป็นอันดับ สี่ ก็เป็นเก็บ clean sheet ได้ สี่ ครั้ง ถัดมาก็คือ penalties award ได้จุดโทษมาแล้ว สี่ ครั้ง อันดับ สาม ของลีก ต่อมาก็เป็นความพร้อมของทั้งสองทีม มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผู้เล่นติดโทษแบน
เอาที่เจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับที่แมนซิตี้เอาตัวหลักๆตัวสำคัญของแมนซิตี้นะก็มีแบ็กซ้ายเซร์จิโอโกเมส
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็อีกคนนึงไม่รู้จะเรียกแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์ดี
ใคร
นาธานอาเก้
เออพี่เอก
นะแล้วก็ฝั่งซ้ายของซิตี้มีปัญหาสองคนเลยแล้วก็มาเทียสนูนเยสซื้อมาก็เจ็บลงไปไม่กี่แมตช์ก็เจ็บแล้วก็มีเควินเดอบรอยที่เจ็บอยู่
ครับ เออ
นะครับก็อาจจะกลับมาแบบเผลอๆปีใหม่อ่ะและที่เจ็บเพิ่มเติมจากทีมชาติเนี่ยโควาซิชจอห์นสโตนจอห์นสโตนนี่ก็เจ็บก่อนหน้านี้แล้วถอนถอนตัวทีมชาติไปเออร์ลิงฮาลันและเอเดอร์สันเจ็บทั้งคู่จากทีมชาติซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมไม่รู้ว่าเจ็บเยอะเจ็บน้อยแค่ไหนยังไม่วันที่เราอัดคลิปยังไม่มีข่าวประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเป็นยังไง
ได้ข่าวแว่วๆมาว่าฮาลันด์น่าจะพร้อมลงสนามเพราะว่าเหมือนเจ็บข้อเท้านิดหน่อยเป็นแผลเดิมคิดว่านะว่าฮาลันด์น่าจะมีโอกาสที่จะลงในนัดนี้แต่เอเดอร์สันเนี่ยไม่แน่ฝั่งลิเวอร์พูลนะก็สำคัญสำคัญก็เหมือนเดิมครับเตียโก้คันทาร่าก็ยังเจ็บอยู่ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาแล้วก็สเตฟานไบเซติกก็ยังไม่พร้อมกลับมาที่เพิ่มเติมก็เป็นไรอันกาเฟนแบร์โจโกเมสราฮิมโคนาเต้เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วเจ็บบ่อยมากก็เคอร์ติสโจนไม่แน่ว่าจะมีโอกาสได้ลงหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยน่าจะยาว
อืม อืม
เนาะเจ็บหัวไหล่หัวไหล่หลุดนะครับ
ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายของทั้งสองทีมเนี่ยมีปัญหา
มีปัญหามาที่ สถิติผู้เล่น
แมนซิตี้แน่นอน
ซิตี้แน่นอนครับเออร์ลิง บราวส์ฮาแลนด์ยิงไปสิบสามแล้วก็
ในลีกนะ
ใช่แล้วพลาดโอกาสสำคัญก็ไปสิบสามครั้งเหมือนกัน
เออ
นี่แหละพอๆกัน
พลาดเยอะกว่าไอ้หนูนิ่งนะ
เรื่องที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลนะเป็นหนึ่งในสองทีมที่เออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยยังยิงไม่ได้อีกหนึ่งก็คือเบรนท์ฟอร์ดไม่รู้ว่านัดนี้จะยิงได้หรือเปล่าเนาะจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเจเรมี่โดกู
ตัว assist assist
จ่ายไปแล้วนัดเดียวนัดก่อนหน้านี้นัด assist ไปเท่าไหร่แล้วอะ
สี่
อ่าสี่มีสถิติที่น่าสนใจคือ successful dribbles per ninety minutes เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์
คือโอกาสการเลี้ยงบอล
ผ่าน
ผ่านคู่ต่อสู้
ใช่
เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เป็นอันดับหนึ่งของลีก
ใช่โดยอยู่ที่ห้าจุดศูนย์
ที่
ครั้งหรือ หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเกม
อืม
น่าสนใจมากสถิตินี้คือเลี้ยงยังไงก็ผ่านแล้วมาที่ลิเวอร์พูลเหมือนกันครับเอ่อหนึ่งเดียวคนนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่ายิงสิบจ่ายไปสี่ทำทุกอย่างแล้วต่อมาก็เป็นตัวไฮไลท์ของเกมนี้เนาะที่เราคิดว่าน่าจะเป็น key player สำคัญ
ก่อนที่เข้า Key Player ครับ ก็ถ้าชอบเราสนับสนุนพวกเราได้นะ
ครับ
กับเสื้อตัวนี้เลยนะครับ
อืม
เอาให้ดูกันชัดๆนะครับ สนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนอกจากกดไลค์กด Subscribe พวกเราแล้วนะครับ ก็สามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางหนึ่งได้ ด้วยการซื้อเสื้อตัวนี้สั่งซื้อเสื้อตัวนี้ได้เลย ก็มีลิงก์รายละเอียดอยู่ในใต้คอมเมนต์แล้วเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับ
ครับผมต่อมาที่ Key Player ของเกมนี้ทางฝั่งแมนซิตี้แน่นอนเลยต้องเป็นเขาคนนี้แหละไม่มีใครก็คือฮาแลนด์นั่นแหละอย่างที่รู้เนาะแม่งยิงเป็นกอบเป็นกำถึงโอกาสพลาดเขาจะเยอะแต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นประตูได้แล้วแมนซิตี้มีโอกาส
ห้ามโอกาส
ป้อนให้เขาอะเยอะไอคนที่จะจ่ายให้เขานี่แหละก็คือเบร์นาโดซิลวาเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับสามในการสร้างโอกาสสำคัญ Big Chance Created เนี่ยตัดไปแล้วเจ็ดครั้งส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโรดรี
อืม
นะตัวนี้พี่คิดว่าถ้าเปรียบฟุตบอลเหมือนเอ่อ เอ็น เอฟ แอล อ่ะหรือเป็นอเมริกันฟุตบอลนะโรดี้น่าจะเหมือน quarterback ก็คือบัญชาเกมอ่ะได้ทั้งบอลสั้นบอลยาวยิงไกลก็ได้ positioning ดีส่วนลิเวอร์พูลอย่างที่เรารู้กันเนาะก็ซาร่านี่แหละซาร่าเนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในการสร้างโอกาสสำคัญ Big Chance Created แต่ก็สิบเอ็ดครั้งไปแล้ว
อืม
มากกว่าแบร์นาโดซิลวาอีกและที่สำคัญเนี่ยซาร่ายิงได้ด้วย
อืม
เป็นรองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอันดับสองเนาะแต่ก็ตามทางห่างอ่ะ
ใช่ สามลูกเอง
เออ
แอคทีทีนึงก็ทันแล้ว
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็น key man สำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้คือเขากลับมาแล้วก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์เราเคยพูดไปอ่ะว่าฟานไดค์เนี่ยไม่ไหวแล้วก็ต้องขอโทษเขาด้วยเพราะจริงๆเขาไหวแล้วเขากลับมาเหมือนใกล้ๆร่างเทพของเขาแล้วอ่ะตอนนี้ก็คือมีสถิติที่ดีมากลูกดวลกลางอากาศแล้วก็ก็คือแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีใครเลี้ยงผ่านเขาได้ในฤดูกาลนี้คือฟานไดค์กลับมา peak อีกแล้วไม่ใช่ใกล้ๆเคียงร่างเทพอ่ะร่างทองอ่ะ
คือมองว่าฟานไดค์อ่ะปีที่แล้วที่เขาฟอร์มตกอ่ะว่ามันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยหนึ่งคือฟุตบอลโลกอาการบาดเจ็บ แล้วก็อีกอีกอันนึงก็มีเทรนต์คอยหางานให้เรื่อยๆด้วย
ใช่
มันก็เลยผลงานก็เลยยิ่งเด่นขึ้นมาสำหรับฟานไดค์ผมมองว่าอย่างนั้น
ครับ อีกหนึ่งคนก็คือโซบอสไลน่าจะเป็นอีกหนึ่ง key player สำคัญของเกมนี้ก็หลายๆคนเนี่ยเทียบเขากับเจอร์ราร์ดเลยนะเพราะว่าโซบอสไลทำทุกอย่างในแผงมิดฟิลด์อ่ะ
อืมคือ วิ่งไม่หยุดจริงๆโซบอสไลแล้วแบบเหมือนไม่เหนื่อยด้วยนะอยู่ทุกพื้นที่
คือไม่แน่ใจว่าเป็นนักเตะคนเดียวหรือคนคนต้นๆของลิเวอร์พูลที่แทบไม่เคยโดนเปลี่ยนออกหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจนะยังไงก็ใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะไม่แน่ใจแต่ว่าน้อยมากที่จะเห็นเปลี่ยนโซบอสไลออกหรืออาจจะมีแหละแต่ว่าเราเห็นเขาเกือบทุกเกมครบเก้าสิบนาทีอะ
อืมเท่าที่ดูนะ
แล้วเก้าสิบนาทีคือวิ่งไม่มีหยุดเนาะต่อมาก็คือความน่าจะเป็นของเกมนะมุมมองของเราสองคน
โอเค เริ่มที่โอก่อนละกันโอมองว่ามันเป็นการดวลระหว่างยอดทีมในช่วงเวลานี้สองทีมคือแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยโอกลัวว่าเกมจะน่าเบื่อที่จะเล่นกันรัดกุมแล้วไม่บุกแลกใส่กัน
ครับ อืม อืม
อยากให้สนุกเหมือนเชลซีกับแมนซิตี้
อืม
มากๆโอมองว่าถ้าแม่งบุกแลกกันแม่งจะกำไรคนดูมากๆและเป็นการสู้ระหว่างสามคนถ้าได้ลงสนามทั้งทั้งทั้งคู่นะทั้งสองฝั่งนะหนึ่งโกก็สนุกแล้วเอเดอร์สันกับอาริซงอ่ะโอ้โหสองตัวนี้ก็มันแล้วแม่งเซฟกันอุตลุดใช้และแม่งเป็นคู่แข่งโดยตรงทีมชาติบราซิลเหมือนกันอีก
อืม ครับ อืม อืม ครับ
อันที่สองคู่กลางโรดี้กับโซโวสไล
เออ
ซึ่งแม่งเป็น key man ของกองกลางทั้งคู่เลย
ใช่ อืม
โรดี้เนี่ยอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจโรดี้พักไป สองสาม แมตช์นะ
ครับ
สถิติจ่ายบอลเยอะสุดในทีมแมนซิตี้นะ
อืม ใช่
จ่ายบอลไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งอ่ะ
อืม
ซึ่งเลขสวยมาก
อืม
แล้วที่แมนซิตี้แพ้สองแมตช์นั้นน่ะคือไม่มีโรดี้ทั้งสองแมตช์ส่งผลชัดเจนและอีกตำแหน่งหนึ่งที่โอมองว่าชนกันแล้วสนุกก็คือซาร่ากับเออร์ลิงฮาลัน
อืม
ที่มันจะแข่งกันยิง
อืม
เลยเป็นอะไรที่มันกำไรคนดูถ้าเกิดบุกแลกกันมันจะสนุกมากแน่ๆ
อืม
แต่โอคิดว่าแม่งจะไม่แลกกัน
อืม
มันจะเล่นกันรัดกลุ่มจ่ายบอลกันแพ็กเกมรับรอคู่ต่อสู้
อืม คือ
รอช่องแล้วค่อยยัดเข้าไป
เหมือนสู้กันด้วยแท็กติกอะนะ
ใช่โอ๊กเลยมองว่าเกมนี้มันอาจจะนะอาจจะความน่าจะเป็นมันเลยออกออกจากน่าเบื่อหน่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่งกลับมาจากทีมชาติ
อืม อ่าใช่นักเตะ
นักเตะมีอาการล้า
นักเตะหลายคนของทั้งสองทีมนะเพิ่งกลับจากทีมชาติ
ใช่ อย่างอลิซงเนี่ยเล่นเต็มเก้าสิบแมตช์บินกลับมา
ใช่ ก็มีฮูเลียนอัลวาเรสนะของแมนซิตี้
ใช่ แม็คอลิสเตอร์
แบ็คคาลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลดาร์วินนูนเยส
เออแล้วเล่นเกมหนักๆทั้งนั้นบราซิลเจออาร์เจน
บราซิลอาร์เจน อืมแม่ง
อานูนเยสเจออาร์เจนอีกเหมือนกันโอ้โหแล้วเกมบราซิลกับอาร์เจนนี่แม่งแบบ
มันอยากกับสงคราม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่วกมองไม่รู้ว่าประเด็นนี้จะเกี่ยวด้วยหรือเปล่าที่เอเวอร์ตันโดนตัดแต้ม
อืม
และแมนแมนซิตี้มีอีกหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงที่รออยู่ไม่รู้ว่านักเตะจะคิดยังไงเป๊ปจะคิดยังไง
ใช่ อืม ถูกเรื่องนอกสนามก็มีส่วน
เออ
นะเป็นปัจจัย
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้จิตใจนักเตะอยู่ในเกมนี้ได้หรือเปล่าใครพลาดก่อนโดนแน่ๆถ้าประตูแรกมีเร็ว
อืม
จะสนุกแน่ๆ
ของพี่เนี่ยส่วนตัวเหมือนอย่างที่โอ๊คบอกก็คิดว่ากลัวเหมือนกันว่าจะออกมาเหมือนดูเชิงแหละคือเล่นอย่างระมัดระวังมากกว่าเออแทนที่จะแลกกันใส่เหมือนเหมือนเหมือนนัดเชลซีอ่ะหรือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่ไหนแต่ไรอ่ะเออเราเห็นกันมาหลายๆเกมแล้วอ่ะมันจะชอบเป็นแบบนี้ใช่เพราะว่าหมัดมันหนักนะ
มึง เออ เหมือนเกรงใจกัน เออ
เออเหมือนนักมวยอ่ะคู่เนี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมันจะเป็นแบบเนี้ยก็คือต่างคนต่างระมัดระวังกัน
อืม อืม
คือใครก็แล้วแต่ทั้งสองทีมเนี่ยที่ได้ประตูแรกมาก็กลัวเอาผลแล้วก็คือ
รอพลาดแล้วไล่ถอย
เออแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยพอพอได้แล้วผ่อนได้ประตูแรกแล้วผ่อนคือกลัวจะเป็นแบบนี้กลัวจะเกมจะไม่สนุกกลัวว่าจะน่าเบื่อเหมือนกัน
อืม
นะสรุปฟันธงลงสกอร์เลยดีกว่า
สกอร์เหรอโอ๊คอิงตาม stat นะโอ๊คคิดว่าแมนซิตี้ชนะ
อืม
ในมุมมองของโอ๊คเพราะแมนซิตี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านถ้าเกิดผู้เล่นครบนะเพราะว่าตอนนี้ณปัจจุบันนี้ฮาลันยังดาวอยู่
อืม
นะฮาลันกับเอเดอร์สันยังดาวอยู่ว่าจะได้ลงสนามหรือไม่เพราะว่าถ้าฮาลันไม่อยู่เนี่ยแทบไม่มีตัวจบเลยนะซิตี้มีโดกูที่น่ากลัวแต่ก็จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ใช่ตัวจบสกอร์ฮูเลียน
อืม อืม
อัลวาเรสก็ไม่ใช่ตัวจบสกอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าแมนซิตี้มีฮาลันโอให้แมนซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์
อืม
แต่ถ้าแมนซิตี้ไม่มีฮาลันเกมรุกจะหายไป
อืม
โอก็เลยคิดว่าน่าจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง
อืม
โอให้สองสกอร์นี้แล้วกันแต่ถ้าฟันอันเดียวเลย หนึ่งศูนย์ แมนซิตี้
สำหรับพี่เนาะเอ่อมีสองสกอร์เหมือนกันว่าส่วนตัวแล้วเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ยังไงก็เชียร์ลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม
ก็ยังอยากให้ลิเวอร์พูลชนะ
อืม
เออแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะได้ก็น่าจะเป็นประตูเดียวแต่เอาจริงๆนะพูดด้วยสถิติเออลิเวอร์พูลเป็นรองแล้วก็บ้านใครบ้านมันด้วยแล้วก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะแพ้
อืม
ผมก็ฟันไปเลยว่าลิเวอร์พูลแพ้หนึ่งศูนย์
อืม
เออแต่ว่าเราก็เชียร์แม่งเต็มที่ขอเสมออะวะ
ก็สำหรับวันนี้พวกเราไปดูมาเล่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากให้พวกเรามาเล่าหลังเกมเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะถ้ามีกระแสตอบรับที่ดีเดี๋ยวเล่าหลังเกมทำกันแล้วก็สนับสนุนพวกเราได้นะครับกับการซื้อเสื้อตัวนี้แล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็แชร์ไปให้พวกเราด้วยนะครับหรือใครมีสปอนเซอร์สนใจที่จะลงโฆษณากับช่องเราไม่ว่าจะเป็น product อะไรก็ได้เรายินดีรับหมดทุกอย่างนะครับ
ตรงนี้ก็ยังว่างนะ
วางตรงนี้ก็ได้
สองตำแหน่งข้างหลังว่างอีกสองตำแหน่ง
หรือจะมาวางบนเสื้อเราก็ได้วางบนหัวก็ได้ยินดีรับสปอนเซอร์สำหรับวันนี้พวกเราไปดูมาเล่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ